สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใจถึงใจค่ะพบกันเป็นประจำนะคะในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้พร้อมข่าวสารสาระที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลนะคะวันนี้นำเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันหลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะโดยในเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณครูนะคะเราก็ทราบกันนะคะว่าเราจะมีเรื่องนึงเวลาพูดถึงคุณครูก็คือเรื่องปัญหาของหนี้สินนะคะเราก็จะมองว่าเป็นปัญหาที่ก่อเกิดมานานมากแล้วนะคะหลายสิบปีที่คุณครูนั้นจะมีหนี้สินเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะจากการใช้เงินสหกรณ์หรือว่าการกู้ยืมต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็หลากหลายรัฐบาลที่ผ่านมาก็พยายามที่จะแก้ปัญหาในตรงนี้นะคะเพื่อที่จะให้เกิดสภาพคล่องแล้วก็ให้สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคุณครูนั้นดีขึ้นสมกับการที่คุณครูทุกท่านนั้นได้เสียสละนะคะเป็นคุณครูเพื่อที่จะดูแลเยาวชนของชาติให้พัฒนาเป็นผู้ใหญ่ที่เติบโตดีต่อไปนั่นเองค่ะเรื่องนี้นะคะทางด้านของรองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร เอราวัณค่ะท่านเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่ากคศ.นะคะก็ได้เปิดเผยค่ะว่าปัญหาหนี้สินของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญนะคะที่รัฐบาลเองก็เร่งดำเนินการแก้ไขค่ะซึ่งในปีงบประมาณ 2567 นี้ทางคณะกรรมการบริหารเงินทุนหมุนเวียนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูได้มีการอนุมัติจัดสรรวงเงินให้กู้ยืมของเงินทุนหมุนเวียนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูจำนวน200ล้านบาทด้วยกันค่ะให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการได้กู้ยืมตามหลักเกณฑ์และวิธีการให้กู้เงินกู้ยืมตามหลักเกณฑ์และวิธีการให้กู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนพุทธศักราช 2565 นะคะโดยได้กล่าวค่ะว่าผู้ที่กู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนนั้นต้องมีหนี้สินอยู่จริงและบังคับได้ตามกฎหมายเป็นหนี้เงินกู้ที่มีสัญญากู้ยืมเงินกับธนาคารหรือว่าสหกรณ์ออมทรัพย์หรือสถาบันทางการเงินอื่นๆนะคะตามกฎหมายหรือว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตหรือบัตรสินเชื่อเงินสดค่ะหรือเป็นหนี้ในฐานะผู้ค้ำประกันที่มีคำพิพากษาโดยเปิดโอกาสให้กับข้าราชการครูและก็บุคลากรทางการศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่ดำรงตำแหน่งครูรองผอ.ผอ.โรงเรียนรองผอ.ผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและก็ศึกษานิเทศนะคะที่รับราชการมาแล้วไม่น้อยกว่า3ปีและไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยไม่เป็นผู้ที่ถูกฟ้องร้องคดีล้มละลายหรือมีคำสั่งศาลให้พิทักษ์ทรัพย์สามารถกู้ยืมเงินได้คนละไม่เกิน 500,000 บาทในอัตรา4% ต่อปีผ่อนชำระคืนภายใน12ปีหรือว่า 144 งวดนะคะ สามารถยื่นคำขอกู้ยืมได้ที่ต้นสังกัดค่ะ เช่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา หรือว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ภายในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้นะคะโดยวงเงินกู้ยืมดังกล่าวนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยบรรเทาภาวะหนี้สินของข้าราชการครู ให้สามารถนำไปชำระหนี้ ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต เพื่อให้ครูนั้นปราศจากหนี้สินค่ะ ซึ่งส่งผลต่อขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน อันจะทำให้คุณภาพการเรียนการสอนดีขึ้น ผู้เรียนดี เรียนได้ดี มีความสุขนะคะ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการค่ะก็เป็นเงินทุนที่ได้มอบให้นะคะ รายละไม่เกิน 500,000 บาท เอาเพื่อที่จะพูดกันภาษาชาวบ้านก็คือเอาไปโปะหนี้ที่เป็นหนี้ที่มีดอกเบี้ยที่สูงนะคะ ส่วนในหนี้ที่ยืมอันนี้ 500,000 บาท ก็จะอยู่ในร้อยละ4ต่อปี ก็ถือว่าเป็นอัตราที่ไม่สูงถ้าเทียบกับดอกเบี้ยของหนี้บัตรเครดิตนะคะ หรือว่าสินเชื่อเงินสดเราก็ต้องยอมรับค่ะว่าในโลกยุคปัจจุบันหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ มันมีความจำเป็นสูงนะคะ แม้ว่าคุณครูเองค่ะ ในยุคนี้ถ้าเมื่อจะต้องทำการสอนในเรื่องของสื่อดิจิทัลนะคะ ก็ต้องใช้อุปกรณ์และเครื่องมือที่ดีๆ ก็อาจจะมีบ้างค่ะ หลายๆท่านเลยนะคะ ที่จะต้องหาซื้อสิ่งอุปกรณ์เหล่านี้เพื่อที่จะมาสอนเด็กนักเรียน ซึ่งก็อาจจะจำเป็นต้องใช้เงินส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะ เงินที่อาจจะต้องไปใช้บัตรเครดิตในการรูดมานะคะ หรือว่าบางท่านนะคะ คือมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อรถนะคะ เพื่อที่จะเดินทางในการที่จะไปสอนที่โรงเรียนตามที่ต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นที่พักอาศัยหลายๆที่นะคะ ก็อาจจะไกลต่อการที่จะเดินทางไปก็อยากจะมีบ้านอยู่ใกล้ๆนะคะ หนี้สินก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ทำงานทั่วไปนะคะ ถ้าเราไม่ได้มีเงินเก็บเราก็ต้องเป็นการกู้ยืม แต่คราวนี้ถ้าเกิดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นก้อนที่ใหญ่ แล้วก็ทำให้รวมกันแล้วก็ลำบากในการที่จะใช้เงินเดือนเนี่ยในการผ่อนชำระหนี้ขั้นต้นนะคะ ก็จะต้องมีการรวมหนี้ค่ะ หรือว่าใช้เงินทุนหมุนเวียนที่มีดอกเบี้ยที่น้อยแบบนี้แหละค่ะ เพื่อที่จะเอาไปโปะแล้วก็ให้เหลือจำนวนของหนี้ที่น้อยที่สุดนะคะ แต่ว่าต้องจ่ายในระยะเวลา 12 ปีนะคะ สำหรับเงินตัวนี้ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องวางแผนการเงินดีๆนะคะ แล้วก็วางแผนไปถึงอนาคตหลังจากที่เราจะต้องเกษียณด้วย เราจะต้องมองภาพรวมไม่ใช่แค่ระยะสั้น เราต้องมองภาพรวมของชีวิตเราในระยะยาวนะคะ วางแผนไว้ แผนต้องไม่ตึงมากเกินไปค่ะ ปรับเปลี่ยนได้ตามยุคตามสมัยให้พอดิบพอดีจะได้ไม่เครียดกันนะคะมีอีกเรื่องนึงมาฝากกันเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คือเรื่องของยาความดันโลหิตนะคะ คือความดันสูงเนี่ยนะคะอย.ได้มีการเรียกคืนยาลดความดันโลหิตสูงนะคะ จำนวน 42 รุ่นด้วยกันจาก 5 บริษัท เพราะว่าพบปนเปื้อนสารก่อมะเร็งค่ะ คาดว่ามาจากวัตถุดิบที่ใช้ผลิตยานะคะ ย้ำคุณผู้ฟังนะคะว่าเฉพาะในบางรุ่นการผลิตเท่านั้นนะคะอย่าเพิ่งตกใจเรามีความดันสูงอยู่ทานยาลดความดันอยู่ใช่หรือเปล่านะทานมาตั้งนานแล้วด้วยอันนี้อย่าเพิ่งนะคะใจเย็นๆแล้วเรามาฟังกันค่ะเราก็แค่ต้องตรวจสอบยาที่ใช้อยู่นะคะว่าหากเป็นรุ่นที่มีการเรียกเก็บนะคะที่กำลังจะบอกเนี่ยนะคะยังไม่ควรหยุดยาทันทีค่ะควรจะต้องไปปรึกษาแพทย์ด้วยนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะมีผลต่อสุขภาพของท่านได้ค่ะในเรื่องนี้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.มีการสั่งเรียกคืนยาลดความดันโลหิตนะคะเออร์บีซาแทนนะคะ42รุ่นด้วยกันเนื่องจากพบสารปนเปื้อนที่อาจก่อมะเร็งค่ะโดยนายแพทย์ณรงค์อภิกุลวณิชนะคะรักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาได้เปิดเผยค่ะว่าสาเหตุที่ต่างประเทศนั้นเรียกคืนยารักษาโรคความดันโลหิตสูงเออร์บิซาแทนนะคะจากบริษัทผู้ผลิตเนื่องจากว่าพบสารปนเปื้อนค่ะที่อาจก่อให้เกิดมะเร็งนะคะ AZBT ในวัตถุดิบที่ใช้ผลิตยาค่ะจึงเร่งให้ผู้ผลิตนั้นตรวจสอบและเปลี่ยนไปใช้วัตถุดิบที่ไม่มีการปนเปื้อนควบคู่ไปกับการตรวจสอบเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์ยาที่จำหน่ายในท้องตลาดนะคะโดยอย.นั้นได้เก็บตัวอย่างวัตถุดิบยาทุกแหล่งที่นำมาใช้ในการผลิตยาส่งตรวจวิเคราะห์ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พบว่ามีวัตถุดิบบางรุ่นนะคะที่พบสารปนเปื้อนที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งเกินเกณฑ์สากลที่ยอมรับได้จึงสั่งให้ผู้รับอนุญาตผลิตเรียกเก็บคืนยาสำเร็จรูปนะคะที่ใช้วัตถุดิบที่พบการปนเปื้อนและก็แจ้งเตือนการเรียกเก็บคืนยาไปยังโรงพยาบาลคลินิกร้านยาควบคู่ไปกับการประสานให้กับผู้รับอนุญาตผลิตนั้นชดเชยเปลี่ยนยารุ่นการผลิตอื่นที่ปลอดภัยต่อไปนะคะการปนเปื้อนของสารที่อาจก่อมะเร็งดังกล่าวนี้ก็พบในเฉพาะบางรุ่นการผลิตในผลิตภัณฑ์ยาสำเร็จรูปที่เรียกคืนเท่านั้นนะคะขอให้ผู้ป่วยนั้นอย่าเพิ่งตื่นตระหนกค่ะทางอย.ได้แจ้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลต่างๆแล้วนะคะให้ทำการตรวจสอบว่ายานั้นไปยังจุดใดบ้างสำหรับผู้ป่วยที่ใช้ยาเออร์บีซาแทนนะคะเพื่อรักษาโรคความดันโลหิตสูงไม่ควรที่จะหยุดยาทันทีนะคะเนื่องจากว่าเป็นยาที่ใช้อย่างต่อเนื่องเป็นยาที่มีความจำเป็นการแจ้งเตือนสืบเนื่องจากข้อมูลต่างประเทศพบว่าอาจมีผลทำให้เกิดมะเร็งซึ่งข้อมูลยังไม่แน่ชัดอีกทั้งการทานยาที่จะก่อปัญหาได้ต้องมีปริมาณมากค่ะแต่ระหว่างนี้หากพบว่ายาที่กินอยู่ในล็อตดังกล่าวขออย่าเพิ่งหยุดทานนะคะเพราะว่าโรคความดันโลหิตจำเป็นต้องทานทุกวันค่ะจากนั้นค่อยไปคืนและก็แลกเปลี่ยนยาใหม่กลับมานะคะขณะนี้อย.ก็ได้จัดทำระบบเพื่อให้ประชาชนสอบถามข้อมูลต่างๆรวมทั้งการใช้ยาด้วยโดยจะทำเป็นแชทบอทตอบคำถามนะคะมีสายด่วนเฉพาะขึ้นคาดว่าจะเสร็จใน2สัปดาห์นี้ค่ะระหว่างนี้ก็โทรไปถามได้ที่สายด่วนอย.นะคะ1556ได้ค่ะ สำหรับยาเออร์บิซาแทนนะคะมีการเรียกเก็บคืน 42 รุ่นการผลิตจาก 5 บริษัทค่ะได้แก่บริษัท TO Chemical 1979 จำกัด 2 รุ่นการผลิตนะคะบริษัทสยามเภสัชจำกัด 11 รุ่นการผลิตค่ะบริษัท M&H Manufacturing ค่ะจำกัดนะคะจำนวน 6 รุ่นการผลิตค่ะขององค์การเภสัชกรรมค่ะมี 3 รุ่นการผลิตและก็บริษัทเภสัชกรรมศรีประสิทธิ์จำนวน 20 รุ่นการผลิตด้วยกันนะคะโดยทางด้านองค์การเภสัชกรรมนะคะก็ได้กล่าวว่าได้รับแจ้งจากอย.แล้วค่ะแล้วก็พบนะคะว่ามียาที่ต้องเรียกคืนด้วยเหมือนกันโดยยาเหล่านี้ได้ส่งกระจายไปยังสถานพยาบาลของรัฐเนี่ยนะคะ6แห่งด้วยกันสถานพยาบาลเอกชน13แห่งรวมแล้ว19แห่งค่ะเมื่อได้ข้อมูลจากอย.แล้วค่ะก็เริ่มแจ้งแล้วก็เรียกคืนยาโดยทันทีทั้งเฝ้าระวังผลข้างเคียงเต็มรูปแบบเลยนะคะส่วนที่ยังไม่ได้ส่งออกมีการเก็บเอาไว้ที่องค์การเภสัชกรรมแล้วขณะนี้ทราบว่ายากระจายไปสถานพยาบาลไหนบ้างจ่ายให้กับผู้ป่วยรายใดบ้างก็ต้องรอตรวจสอบนะคะส่วนการตรวจสอบซ้ำเพื่อหาต้นตอของปัญหานะคะก็คิดว่าปัญหาอยู่ที่วัตถุดิบที่นำมาเป็นยาค่ะน่าจะเป็นการซื้อรวมมาจากบริษัทเดียวกันในสารกลุ่มไนโตซามีนเดิมจะไม่มีตัว AZBT นะคะอยู่ในรายการที่ต้องเฝ้าระวังแต่ทางอย.ก็เฝ้าระวังความปลอดภัยในการใช้ยาอยู่ตลอดและก็ทราบว่ามีปัญหานี้เกิดขึ้นที่ต่างประเทศจึงได้เพิ่มการตรวจสอบสาร AZBT เพิ่มเติมในเมืองไทยและก็พบว่าน่าจะมีในบางล็อตการผลิตค่ะวัตถุดิบที่นำมาทำยานั้นเป็นการนำเข้ามาจากจีนแล้วก็อินเดียนะคะคุณผู้ฟังถ้าเกิดตรวจพบว่ามียาเออร์บิซาแทนเนี่ยนะคะอยู่ก็โทรถามอย.ได้1556นะคะว่าตัวที่ใช้อยู่ของท่านเนี่ยค่ะมีสารตัว AZBT นี้อยู่ไหมแล้วต้องเรียกคืนกลับคืนไหมนะคะถ้าเกิดว่าต้องเรียกคืนก็ค่อยเอายาไปเปลี่ยนแต่ว่าอย่าเพิ่งหยุดยาในทันทีนะคะเพราะว่ามันเป็นยาที่จำเป็นต่อชีวิตของเรานั่นเองสำหรับท่านที่มีความดันโลหิตสูงและก็ทานยาอยู่อย่าลืมนะคะจำนวน 42 รุ่นจาก 5 บริษัทด้วยกันปิดท้ายนี้นะคะเอาเรื่องเบาๆมาฝากกันบ้างสำหรับใครที่วางแผนการท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ก็เลยมีกำหนดการเทศกาลชมดาวรับลมหนาวนะคะมาฝากคุณผู้ฟังกันใครชอบความโรแมนติกดูดาวนะคะเรื่องนี้ก็น่าสนใจหรือว่าพาน้องๆหนูๆนะคะบุตรหลานของท่านไปชมดาวได้ค่ะโดยทางด้านของ Facebook นาริต NARIT ค่ะสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้เปิดเผยกำหนดการเทศกาลชมดาวรับลมหนาวโดยระบุค่ะว่าเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะคะว่าในฤดูหนาวของทุกๆปีก็จะมีเทศกาลชมดาวเพราะว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งและก็อากาศเย็นๆนั้นเหมาะสมแก่การดูดาวเป็นที่สุดค่ะแน่นอนนะคะว่าก็ปีนี้ได้มีการจัดเต็มกิจกรรมดูดาวด้วยเหมือนกันค่ะมีความพิเศษนะคะตรงที่หอดูดาวน้องใหม่ที่ขอนแก่นมาร่วมด้วยแล้วนะคะใครที่อยู่ในส่วนของโซนภาคอีสานที่ขอนแก่นค่ะช่วงนี้ก็มีกิจกรรมนะคะไปดูกันค่ะว่ามีกิจกรรมในการดูดาวเนี่ยที่ไหนอย่างไรบ้างเมื่อไหร่บ้างนะคะ เทศกาลชมดาวรับลมหนาวนะคะในคืนที่ดาวพฤหัสบดีใกล้โลกที่สุดก็คือวันศุกร์ที่3พฤศจิกายนนะคะเวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาค่ะกิจกรรมดูดาวครั้งแรกของฤดูหนาวปีนี้เลยนะคะมากับปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีใกล้โลกที่สุดในรอบปีค่ะส่องดาวพฤหัสบดีผ่านกล้องโทรทัศน์นะคะชมความสวยงามของแถบเมฆแล้วก็จุดแดงใหญ่ของเหล่าดวงจันทร์บริวารนะคะเข้าชมได้ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดช่วงเทศกาลที่เกิดขึ้นเลยค่ะ ในกิจกรรมที่2เป็นฝนดาวตกเจมินิดนะคะก็จะเป็นคืนวันที่14นะคะต่อเช้าวันที่15ธันวาคมค่ะชมปรากฏการณ์นี้ได้นะคะตั้งแต่คืนวันที่14ตอน2ทุ่มค่ะไปจนถึงรุ่งเช้าของวันที่15ธันวาคมนะคะจะมีอัตราการตกสูงสุดของดาวฝนดาวตกนี้นะคะก็คือ120ถึง150ดวงต่อชั่วโมงค่ะก็ชวนคุณผู้ฟังมาร่วมนอนนับฝนดาวตกแล้วก็ชมวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์ณสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่และก็หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษานะคะนครราชสีมาฉะเชิงเทราสงขลาและขอนแก่นเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นกันค่ะ กิจกรรมที่3นะคะ Starry Night Over Bangkok ค่ะดูดาวกลางกรุงในวันเสาร์ที่23ธันวาคมนะคะเวลา 18 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาที่สวนเบญจกิติค่ะเปิดประสบการณ์ดูดาวแล้วก็ชมวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์ใจกลางเมืองเลยนะคะมาร่วมกันค้นคว้าดวงดาวที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางตึกระฟ้ากันค่ะแล้วก็เรียนรู้การดูดาวพื้นฐานผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนนะคะกับนักดูดาวมืออาชีพพร้อมกับการถ่ายภาพดวงจันทร์ผ่านสมาร์ทโฟนจากกล้องโทรทัศน์หลากหลายชนิดค่ะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะคะกิจกรรมที่4ค่ะเป็น Nalit Night and the Museum นะคะ 2023 ก็คือในวันที่ 23-24 ธันวาคม 6 โมงเย็นไปจนถึง 4 ทุ่มค่ะเปิดนิทรรศการท้องฟ้าจำลองรอบพิเศษยามค่ำคืนนะคะ 2 วัน 23-24 ธันวาคมแล้วก็กิจกรรมดูดาวค่ะสัมผัสกับประสบการณ์เรียนรู้ดาราศาสตร์ในช่วงกลางคืนนะคะร่วมฉลองเทศกาลคริสต์มาสท่ามกลางหมู่ดาวพบกันได้ที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติภูมิภาคนะคะไม่ว่าจะเป็นนครราชสีมาฉะเชิงเทราสงขลาขอนแก่นเข้าฟรีอีกเช่นกันค่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของเทศกาลดีๆสำหรับเทศกาลชมดาวรับลมหนาวในปี 2566 และก็ต้นปี 2567 นะคะก็ฝากไว้ให้คุณผู้ฟังได้ลองติดตามแพลนไปนะคะว่าอยากจะไปที่ไหนดูดาวที่ไหนค่ะรับรองว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของคุณผู้ฟังอย่างแน่นอนค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ